คลิปนี้นะครับธนัทจะพาท่านผู้ชมมาดูตึก 3 คูหานะครับผมที่นี่เป็น 3 ชั้น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในครับ ส่วนด้านในนะครับผมก็จะมีห้องเก็บของนะครับตรงนี้คือห้องน้ำแล้วก็ด้านหลังนะครับจะมี 1 ห้องครัวนะแล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะครับผมที่นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็ด้านหลังจะมีพื้นที่ใช้สอยโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับผมสามารถพื้นที่ใช้สอยสามารถตากผ้าได้ทำอะไรได้นะครับ ส่วนนี้แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนนะครับว่าชั้น 2 ชั้น 3 จะเป็นยังไงเนาะ ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นชั้น2แล้วชั้น2เนี่ยขึ้นมาจะมีซ้ายและขวานะครับห้องนี้ก็กว้างนะครับห้องนี้คือมีระเบียงติดถนนเลยนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับบอกเลยว่าที่นี่มือหนึ่งนะครับผมยังไม่มีการใช้ใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูอีกห้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง ชั้น2เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น3นะบอกเลยว่าที่นี่ วัสดุใช้ดีครับผมวัสดุเขาใช้แบบคุณภาพนะครับ ขึ้นมานะครับก็จะเป็นเหมือนชั้น2เลยขวามือซ้ายมือก็จะเป็นห้องนะครับผมนี่สามารถใช้ได้สมมติว่าท่านใดต้องการจะใช้อยู่แบบครอบครัวนะครับที่นี่จะมี4ห้องนอนแล้วก็ในส่วนของถ้าใครจะทำออฟฟิศเหมาะเลยครับผมห้องน้ำมีทุกห้องนะครับ
Wow.
ลักษณะห้องก็เหมือนชั้น2เลยนะครับที่นี่กว้างมากๆครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับ มีให้พร้อมแล้วก็สามารถทำออฟฟิศได้ครับที่นี่เป็นอาคารพาณิชย์3ชั้นนะครับผม อีก2คูหาข้างๆนะครับ ทางเรานะครับจะทาสีใหม่สวยแบบนี้เลยนะครับผมก็คือย้ำนะครับว่าเป็นมือหนึ่งนั่นเองครับที่นี่นะครับเราสามารถทำเป็นร้านขายของค้าขายได้ครับเพราะว่าที่นี่ทำได้หลายรูปแบบครับผมค้าขายหรือว่าจะอยู่อาศัยเนาะอยู่ด้วยขายของด้วยก็ได้ครับเพราะว่าที่นี่นะครับมีตึกห้องแถวแล้วก็มี คือ ที่นี่เป็นแหล่งโรงงานเนาะสมุทรสาครที่นี่ผู้คนอยู่เยอะครับซอยวป11เนาะส่วนนี้ก็จะเป็นเซเว่นซีนะครับมีตลาดนัดด้วยนะครับที่นี่ผู้คนพลุกพล่านอยู่เยอะครับผมเหมาะสำหรับที่จะ มาอยู่หรือว่ามาซื้ออยู่หรือว่ามาทำสำนักงานนะครับผมโอเคครับอย่าลืมติดต่อมาครับครับผมอย่าลืมนะครับถ้าท่านใดสนใจอาคารพาณิชย์สวยๆแบบนี้นะครับตอนนี้ทางเรามี3คูหานั่นเองครับผมอยู่ซอยวป11ตำบลท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับผมเหมาะสำหรับที่อยู่อาศัยก็ได้นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่ทำออฟฟิศนะครับผมก็ดีเลยนะครับแล้วถ้าท่านใดเหมา3คูหาทางเราจะมีราคาพิเศษให้และ1คูหาอยู่ที่ 2.9 ล้านครับผม3คูหาราคาพิเศษอย่าลืมนะครับติดต่อมาเลยนะครับ 0944539978 0949289366 ธนัทเรียวมาสเตอร์ครับผมรีบติดต่อมาเลยครับขายถูกกว่าราคาประเมิน